เอาเด็กมา
แก้มใหญ่มาก
หมวยยืนเล่นไปก่อน
เจ้าขา เจ้าขา
นางสามารถอยู่ได้กับทุกคน
แก้มใหญ่มาก
จริงเหรอ
ว่ะ
จริงเมื่อกี้เจ๊ก็อุ้ม
ฉันรู้สึก
อายุตอนนี้มันอุ้มได้หมดโตกว่านี้
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยแต่เด็กบางคนก็ไม่อุ้มนะ
แต่ว่ามีความชุดเข้ากันนะฉันกับเธออะ
มันยังงงอยู่
อืม
เออมันยังไม่รู้มันยังเอออาเอออา
อ่ะเธอเห็นตัวเองเธอเห็นตัวเองในกระจก
ไอ้หมวยซ้อมไว้ก่อนเถอะ ซ้อมไว้ก่อนเลย
เจ้าขา ฉันสิฉันสวย
อ้าวเออมองมองนางมอง
เจ้าขา
มองพี่คนนี้สิคะ
เจ้าขาฉันสวยไหมเจ้าขาเราสวยปะ ว่าไงคะ อ๋อนางมีกุ้งกิ้งมีกุ้งกิ้งจะได้ไม่หลงทาง
เพราะอยู่ดีๆใครก็อุ้มนางไปก็ได้
แต่นางมีความแบบนางมีแรงนะ
นะคะ ใช่ไหมคะ นะคะนะคะ
แน่